เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับมันมีการประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆตอนนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยต้องพึ่งตัวเองมากขึ้นเราต้องลดภาระต่างๆมากขึ้นเมื่อเราดำเนินการโครงการ BCG ขึ้นมาแล้วเนี่ยค้นพบนะครับว่ากิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับจัดอีเวนต์กีฬาบวกกับการท่องเที่ยวทำยังไงที่จะให้มีความสะอาดไม่ไปรบกวนธรรมชาติไม่ไปทำลายสิ่งแวดล้อม
กระแสอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมลดการใช้พลังงานกลายเป็นเทรนด์ใหญ่ระดับโลกณนาทีนี้ ไม่มีบุคคลใดหรือองค์กรไหนเพิกเฉยได้อีกต่อไป หลังจากเราทุกคนต่างเคยรับแรงกระแทก สัมผัสถึงผลกระทบมากน้อยแตกต่างกันไป การกีฬาแห่งประเทศไทยในฐานะหัวเรือใหญ่ดำเนินกิจกรรมกีฬาภายในประเทศ ขานรับนโยบายจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาดำเนินโครงการการท่องเที่ยวและกีฬาสีเขียว ช่วยชาติสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน
เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับหรือว่าโมเดลเศรษฐกิจที่เราเรียกว่า BCG โมเดลเนี่ยนะครับก็คือ Bio Circular Green การนำเอาโมเดลเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยมาใช้กับวงการกีฬาทั้งกีฬาเพื่อความเป็นเลิศกีฬาอาชีพต่างๆเนี่ยการจัดการแข่งขันเนี่ยจะต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมจะต้องใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเราได้ทำตัวอย่างแบบนี้ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติและกีฬาแห่งชาติมาแล้วที่เราอยากที่จะให้มีสำนึกนะครับว่าการจัดการแข่งขันเนี่ยต้องไม่ไปเป็นภาระกับสิ่งแวดล้อมไม่ใช่ว่าจัดการแข่งขันเสร็จแล้วเนี่ยเราทิ้งขยะไว้เต็มเลยนะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจะมีการรณรงค์นะครับในเรื่องของการลดการใช้โฟมลดการใช้พลาสติกถ้าจำเป็นจริงๆเราก็จะต้องนำเก็บมารวบรวมเพื่อไปรีไซเคิลต่อ
วิสัยทัศน์ของดร.ก้องศักด ยอดมณี ประกาศไว้อย่างชัดเจนภายในงาน SAT กับการพัฒนากีฬาไทยภายใต้นโยบาย BCG เพื่อยืนยันถึงเจตนารมณ์ของวงการกีฬาไทย ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เริ่มดำเนินการแล้วอย่างจริงจัง ในรายการแข่งขันสำคัญที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ รองรับนักกีฬาผู้ติดตามและผู้ชมจำนวนมหาศาล เป็นกลุ่มเป้าหมายแห่งการขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมุนเวียน คือการออกแบบผลิตภัณฑ์และกระบวนการผลิตให้เกิดของเสียน้อยที่สุด ส่งเสริมการใช้งานซ้ำ ให้ความสำคัญกับการจัดการของเสียจากการผลิตและบริโภค โดยการนำวัตถุดิบที่ผ่านการผลิตและบริโภคแล้ว แปรสภาพเพื่อกลับมาใช้ใหม่หรือการรีไซเคิล
ในมิติของการดำเนินงานของการกีฬาแห่งประเทศไทยเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันเช่นการลดพลังงานต่างๆการแยกขยะการกำจัดขยะการใช้เสื้อผ้านะครับอย่างวันนี้เนี่ยเราได้เปิดตัวยูนิฟอร์มของการกีฬาแห่งประเทศไทยที่ใช้เทคโนโลยี Dry Dye ทอผ้าโดยลดการใช้น้ำเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะแล้วก็ขยายผลไปนะครับไม่ใช่การกีฬาแห่งประเทศไทยเท่านั้นเราขยายผลไปที่สโมสรต่างๆการเริ่มต้นก็คือฟุตบอลนะก็จะเห็นว่าวันนี้เนี่ยมีสโมสรฟุตบอลเนี่ยที่เข้าร่วมโครงการกับเรา3สโมสรต่อไปเราก็จะขยายผลให้มากยิ่งขึ้นถ้าทุกคนช่วยกันแบบนี้คนละไม้คนละมือนะฮะการขยายตัวของอุตสาหกรรมกีฬาเนี่ยเป็นไปอย่างยั่งยืนครับ
ลดการใช้น้ำในการผลิตเสื้อผ้าจะช่วยโลกได้อย่างไร ลองมาดูตัวเลขนี้ครับ นวัตกรรมดีๆผลิตเสื้อวิ่ง 1 ตัว ลดการปล่อยน้ำเสีย 71 ขวด ผลิตเสื้อ 10,500 ตัว ประหยัดน้ำ 260,000 กว่าลิตร นั่นคือน้ำดื่มสำหรับ 5 คน กินได้ตลอดชีวิต
เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับแล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้นำเอานโยบายของรัฐบาลเนี่ยมาขยายผล แล้วก็มอบหมายให้การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยไปดำเนินการโครงการนี้ให้เป็นรูปธรรม เราจะประสานทั้งในมิติของการท่องเที่ยวและกีฬาเข้าด้วยกัน กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับเราก็จะใช้โมเดลเดียวกันก็คือ BCG เช่น Sport Tourism จัดอีเวนต์กีฬาบวกกับการท่องเที่ยวทำยังไงที่จะให้มีความสะอาดไม่ไปรบกวนธรรมชาติไม่ไปทำลายสิ่งแวดล้อม
จุดเด่นของเมืองไทยคือความหลากหลายทางชีวภาพและวัฒนธรรม เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันได้ด้วยนวัตกรรม เพื่อให้เกิดเศรษฐกิจ BCG ที่เติบโต กระจายรายได้ ลดความเหลื่อมล้ำ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สอดรับกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ ได้แก่ การผลิตและบริโภคที่ยั่งยืน การรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การอนุรักษ์ความหลากหลาย ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และการลดความเหลื่อมล้ำกีฬาหลายรายการของกกท.ดำเนินการให้สอดคล้องกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ โดยรายการวิ่งเทรล ดอยอินทนนท์สนาม Thailand by UTMB ให้ผู้เข้าแข่งขันพกช้อนและกระติกน้ำมาเอง เพื่อลดการใช้แก้วพลาสติก เช่นเดียวกับสุดยอดงานวิ่งมาราธอนมาตรฐานระดับโลกที่บางแสน ติดตั้งเครื่องกำจัดเศษอาหาร เปลี่ยนเป็นปุ๋ยภายใน 24 ชั่วโมง
หลังจากที่เราได้ทำโมเดลแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีการประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆ ตอนนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยเราก็มีตัวชี้วัดว่าเราจะต้องมีแผน business plan ก็หมายความว่าเราต้องพึ่งตัวเองมากขึ้น เราต้องลดภาระต่างๆ มากขึ้น เมื่อเราดำเนินการโครงการ BCG ขึ้นมาแล้วเนี่ยค้นพบนะครับว่าเราสามารถที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆนะในทางกลับกันเราสามารถที่จะใช้ส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับเอาขยะมาก่อให้เกิดประโยชน์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะประหยัดค่าใช้จ่าย ต่อไปในอนาคตเนี่ยโมเดลนี้เนี่ยจะมาช่วยนะครับในการที่จะทำให้โมเดลเศรษฐกิจของการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนได้อย่างยั่งยืนครับ